ถามกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะว่าทำไมเตียงและที่นอนของเราเนี่ยส่งฟรีเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลดังนั้นเอาไปเลยค่ะกับโปรชุดใหญ่ไฟกระพริบ 3,900 บาทส่งฟรีทั่วประเทศเลยสำหรับที่นอนสปริงรุ่น AURA ความหนาถึง 10 นิ้ว รองรับสรีระร่างกายกระจายน้ำหนักได้อย่างทั่วถึงเลยไม่มีการกดทับร่างกายไม่ว่าจะเป็นบริเวณหัวไหล่หรือว่าสะโพกนอนหลับสบายตื่นขึ้นมาเนี่ยผิวพรรณ AURA กันอย่างแน่นอนค่ะผลิตจากขดลวดสปริงเกรดนำเข้ามีความคงทนสูงอายุการใช้งานยาวนานผ่านการอบความร้อนด้วยอุณหภูมิสูงค่ะทำให้ตัวสปริงร้อยเรียงตัวกันอย่างแน่นหนาไม่แตกหักไม่ยุบตัวง่ายเสริมความแข็งแรงให้กับตัวโครงสปริงไม่เกิดการยุบตัวอีกชั้นด้วยเฟลกันยุบเพิ่มความนุ่มสบายด้วยฟองน้ำอัดเกรด A มีความหนาแน่นไม่ยุบตัวเป็นแอ่งด้วยด้านนอกค่ะหุ้มด้วยผ้าขนนกเนื้อนุ่มพิเศษป้องกันไรฝุ่นเป็นเส้นใยไลโอเซลมีคุณสมบัติพิเศษในการช่วยระบายความชื้นรวมถึงรักษาอุณหภูมิการนอนให้คงที่โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยจากปกติ 8,900 บาทเหลือเพียงแค่ 3,900 บาทเรียกได้ว่าโปรโมชั่นของเราเนี่ยท้าทายเศรษฐกิจไปเลยนะคะ 3.5 ฟุต 3,900 บาทค่ะจากปกติ 8,900 บาท 5 ฟุตเพียงแค่ 4,900 บาทจากปกติ 9,900 บาท 6 ฟุตเพียงแค่ 5,900 บาทจากปกติ 10,900 บาทส่งฟรีทั่วประเทศไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ตำบลไหนอำเภอไหนจังหวัดไหนเรายกให้ถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวราคานี้บอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่สินค้าค้างสต็อกนะคะทักเข้ามาได้เลยค่ะที่แฟนเพจของเรา SOLOMON หรือทักไปที่ Line Official solomon.mt รีบทักกันเข้ามาสินค้ามีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยด้วยค่ะ